เอ็ม เอ็ม มึงดิ
สงสัยต้องโทรเบอร์ไว้ที่
สคริปต์ดิดูดิ ดูมา เข็มสอง
เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ
โอ้ เข็มสาม
เฮ้ยสุดยอด
เอาดิ
นี่ นี่ไง
เข็มสี่
ได้แล้ว ไม่ได้เหี้ยเลยอะ ทำไมดวงดีจังวะ
เข็มห้า
เฮ้ยไม่ได้เหี้ยจริงเลย
รอบหน้าการันตีแล้ว
เออมึงกดเลยถ้าการันตีอ่ะไม่ต้องใช้ดวง เอ้ย อ๋อเออ
อู้ ได้แล้วตัวหนึ่ง
ยอด
มึงรู้ว่าก็ต้องเปิดให้ได้ห้าหกรอบ บันทึกภาพเลยนะวะช่างมัน
ยอด
ไป
ดวงดวงดีจัด
เหลืออีกเท่าไหร่วะ เหลืออีกสามสามสิบรอบ
สามสิบรอบเลยเหรอ
อืม
ได้
เฮ้ย เอาดิ
ได้มาได้
ทำได้ เอาเดี๋ยวลูกพี่โบ๊ทดูดิ อ้าวลูกพี่กูหลับไปแล้วเฮีย เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เอาเนี่ย ลงไป ไอ้ลมสลายไม่เลิกแล้ว เอาดิน่าจะเค็ม
เฮ้ยที่จะสมก็เป็นดวงกูจริงเลยว่ะ
มันเค็มเลยวะ
ที่นี่โคตรเกลือ
อู้เค็ม เอาดิ
ไม่ได้เหี้ยเลยเหรอเอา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  เชื่อมือกูดิเหี้ยมือทองเอ้ยโอ้โห
อ่ะ
ไม่ได้เหี้ยเลย นี่ไง
กูก็ไม่ได้อะไรเลยวะ
สุดยอด
เอาดิเอาดิ การันตีแล้วมั้งเนี่ย
จริงไง สุดยอดเลย
มันจะหลุดเลทแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยมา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  มันจะหลุดเลทแล้วนะ
น่ะ เอาสิ เอาสิ โอ้ยสีทองอ่ะ
เฮ้ยไม่หลุดว่ะโอ้สุดยอดว่ะนนท์นนท์โอรส
เยี่ยมเลยอะมันได้เลยว่ะ ได้ของดีนี่
นนท์โอรสไม่หลุดเลท
อ๋อเฮียนี่มันเปิดตู้เลยนี่หว่า
เออ
กะเหมาทั้งตู้เลย
อืมไม่ได้ เอาดิ
เฮ้ยรอเล่นโทรศัพท์สั่งกาแฟให้
โอ้หลุดเดิม
ได้
ยังยังยัง
ยอด
กาชานี้อีกยาวไกล ก็ยังหลุดเหมือนเดิม
อุ้ย ได้ของดีเลย
เอาดิ โอ้ยังไม่มา
มันตีนจัด
เฮ้ยเฮ้ยมามาเอาหลุดเดท เอาดิ
ไม่ได้เหี้ยเลย
แม่งหลุดเลทได้ไงวะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
นี่
สุดยอด ไม่มา
เจ๊งดิเหี้ย เจ๊ง เจ๊งอยู่แล้ว
เจ๊งครับเจ๊ง
เอ้ยตู้นี้เปิดยากจังอะ
นั่นดิ
ตู้อื่นยังไม่ยากเท่านี้เลย
เฮ้ย ยากจริงนะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย ได้อยู่แล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง ยอดได้ตัวเหี้ย
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ได้แล้วเอ้ย
อันการันตีอันนี้
อ๋อกำลังดี
สุดยอดสุดยอด วนกันไปอีก
ครบ เอาเอาอีกเหรอ
ไปเรื่อยๆต้องได้ซ้ำอีกสองตัว
มันเป็น quest เหรอ
เปล่ากูอยากได้เฉย
อ๋อนึกว่าเอาไปอัปเกรด
เอาไปอัพเกรดอะไรให้มันตัวมันเก่งขึ้น
ยอด
ถลุงหนึ่งเดือน
อ๋อนี่คือเก็บอย่างเดียวเลยนะ
เออ
สุดยอดว่ะ
แล้วก็มาระบายที่
สายเล่นนี่ว่ะ
โอ้เอาเดียวดิ เอาเลย เฮ้ยไม่หลุดว่ะอู้สุดยอดนนโอรสว่ะ
ยอด
เอาเรื่อง
เยี่ยมเลยอะ ได้อยู่
ได้ด้วย ตัวสุดท้ายละ ถ้าเกิดได้ตัวนี้มานี่จบละชีวิตนี้จบละ
จบแล้ว จบเลยนะจบไปเลย
โอ้ยังยังยัง
ยังไม่ได้เหี้ยเลย
ยัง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 
ยังโอมาเดอฟาเกอร์ อู
ยัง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 ลำอยู่ยังลำอยู่
้
ยัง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 ลำ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใคร
เฮ้ยมันหมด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 จบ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 
ไม่หมดแล้ว ยอด หมดหมดเลยไม่หมด
สุดยอดสุดยอด มาอีกสามสิบใบ
มีเหรอ โอ้ยมีเยอะอะ
น่าจะได้อีกคาตันตีหนึ่ง เอามึงกดรอบเดียว อ๋อได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้จบแล้วโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อะไร
สุดยอดฝันดีครับเพื่อน โอ้โห
あ。
หมดละสามร้อยโลกู
目の前の道に集中してこそ遠くへ行けるのです。目の前の道に集中してこそ遠くへ行けるのです。一つ一つの星が奇跡なの。
天のそうそうたるは富の向かう先。
同じ川に二度入ることは決して難しいことではない。
なんか燃えてきたぜ。
人の過去はどれも興味深い。そうでしょう？人の過去はどれも興味深い。そうでしょう？人の過去はどれも興味深い。そうでしょう？